โรงเรียนอนุบาลมารดา ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นโรงเรียนเอกชน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ปรัชญาและอัตลักษณ์ ปรัชญา อนามัยดี มีความพร้อม น้อมคุณธรรม อัตลักษณ์ มีระเบียบวินัย ร่าเริงแจ่มใส เอกลักษณ์ ลูกแม่เป็นคนดี มีระเบียบวินัย แจ่มใส อารมณ์ดี จัดตั้งโดยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ คุณแม่บุญชุบน้อยแรม ซึ่งขณะนั้นเป็นครูอัตราจ้าง สอนชั้นอนุบาลในโรงเรียนวัดบางหญ้าแพรก แต่หลังจากนั้นโรงเรียนวัดบางหญ้าแพรก ได้ปิดทำการสอนในระดับชั้นปฐมมูล ด้วยความรักและศรัทธาในอาชีพครู ท่านตั้งปณิธานอย่างแรงกล้า โดยท่านผู้จัดการและผู้รับใบอนุญาต คุณแม่บุญชุบน้อยแรม จึงดำริสร้างโรงเรียนขึ้นมา โดยได้รับการสนับสนุนที่ดินก่อสร้างโรงเรียนจากคุณยายเพียรน้อยแรม สภาพพื้นที่ในขณะนั้นเป็นร่องสวนมะพร้าว แม้จะมีทุนทรัพย์แรกเริ่มเพียง สามพันห้าร้อย บาท แต่ด้วยความรักและความศรัทธา คุณแม่บุญชุบน้อยแรม จึงลงมือและลงแรง ร่วมกับสามีและลูกๆ ปรับถมที่ดิน และกู้เงินมาปลูกสร้างอาคารเรียน เป็นอาคารไม้ชั้นเดียว ได้รับความเชื่อถือ ไว้วางใจจากชาวตำบลบางหญ้าแพรก ส่งบุตรหลานมาเล่าเรียนเป็นจำนวนมาก ในปัจจุบัน โรงเรียนเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลปีที่สาม มีอาคารเรียนหนึ่งหลัง เป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้สองชั้น มีห้องเรียนจำนวนหกห้อง ห้องโรงอาหารหนึ่งหลัง ห้องคอมพิวเตอร์หนึ่งห้อง ห้องน้ำ ห้องส้วม ที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ลานกิจกรรม มีเครื่องเล่นสนาม ที่ได้รับมาตรฐานมีความปลอดภัยสูงนางบุญชุบน้อยแรม ปัจจุบัน นางบุญชุบน้อยแรม เป็นผู้จัดการและผู้รับใบอนุญาต นางพรชนกน้อยแรม นางพรชนกน้อยแรม เป็นผู้อำนวยการ นางสาวนิชนันท์น้อยแรม ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งทับหนึ่ง วุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตร บริหารการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิตการศึกษาปฐมวัย นางสาวอัญชลี จาดทอง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งทับสอง วุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู นางสุวนาทองแถม ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สองทับหนึ่ง วุฒิการศึกษาพิเศษการศึกษา นางสาวนรวีขันทวิเชียร ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สองทับสอง วุฒิการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตการศึกษาปฐมวัย นางพรชนกน้อยแรม ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สามทับหนึ่ง วุฒิการศึกษาประกาศนียบัตรบริหารการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิตการศึกษาปฐมวัย นางสุนี ชื่นสำอาง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สามทับสอง วุฒิการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาขั้นสูง กำลังศึกษาต่อคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช การบริหารงานของโรงเรียนอนุบาลมารดา แบ่งเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายบริหารวิชาการ สอง ฝ่ายบริหารงานบุคคล สาม ฝ่ายบริหารงบประมาณ สี่ ฝ่ายบริหารทั่วไป การบริหารงานโดยใช้ระบบ พี ดี ซี เอ มีแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ สาม ปี แผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำกับ ติดตาม ประเมิน พัฒนางาน เพื่อบรรลุตามปรัชญา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน กิจกรรมของโรงเรียน โรงเรียนจัดการเรียนรู้และให้การอบรมเลี้ยงดู บนพื้นฐานของการให้ความรักความอบอุ่น โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการผ่านการเล่น ในหกกิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมกลางแจ้ง สถานที่ด้านกายภาพ มีเนื้อที่ สองร้อยหกสิบ ตารางวา มีสิ่งแวดล้อมร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาชนิด มีอากาศที่บริสุทธิ์ พร้อมพื้นที่เพียงพอเหมาะแก่การเรียนรู้ โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ เช่น ป้ายนิเทศใหญ่ และป้ายนิเทศตามบริเวณอาคารเรียน แปลงผักสวนครัว บ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟ สวนต้นไม้ บริเวณทางเข้าโรงเรียน สวนหย่อมจำลอง ชีวิตสัตว์ สวนนกน่ารู้ อาคารเรียนมีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย สะอาด เหมาะแก่การเรียนรู้ ห้องเรียนกว้างขวาง สะอาด ปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเทดี ภายในห้องเรียนมีการจัดมุมประสบการณ์ต่างๆ เช่น มุมบ้าน มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมธรรมชาติ มุมเกมการศึกษา เป็นต้น มีสื่อการเรียนการสอนเพียงพอ ด้านบุคลากรครู อัตราครูต่อนักเรียนหนึ่งคน เท่ากับ หนึ่งต่อยี่สิบ ซึ่งทำให้การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ อย่างมีประสิทธิภาพ และให้การดูแลเด็กๆอย่างทั่วถึง ห้องโสตทัศนศึกษา ได้แก่ห้องคอมพิวเตอร์หนึ่งห้อง และมีเครื่องเล่นสนามที่จำนวนเพียงพอ และมีความปลอดภัยในการเล่นสำหรับเด็กๆ โดยมีครูให้การดูแลอย่างใกล้ชิด และในส่วนประชาสัมพันธ์และการติดต่อของโรงเรียน เรามีห้องธุรการหนึ่งห้อง ด้านวิชาการ เราได้นำนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เช่น การเรียนรู้รูปแบบโครงงาน ได้แก่ โครงงานขนมจาก โครงงานจมลอย โครงงานกะทิ ส่วนในบุคลากรของโรงเรียน คุณครูได้รับการพัฒนาตนเอง ได้รับเข้าการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ได้รับรางวัลครูดีเด่นจากสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนได้จัดความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง เช่น ป้ายนิเทศให้ความรู้ผู้ปกครอง จดหมายแจ้งกิจกรรมต่างๆจากโรงเรียน การประชุมผู้ปกครอง การพบปะพูดคุย ทำให้ผู้ปกครองและชุมชนรับทราบความเคลื่อนไหว ร่วมพัฒนา ร่วมกิจกรรมในโอกาสวันสำคัญต่างๆ สิ่งที่โรงเรียนได้รับ โรงเรียนได้รับการยกย่องจากชุมชน และโรงเรียนประถมศึกษา ตำบลบางหญ้าแพรก และชุมชนใกล้เคียง นักเรียนจบแล้วมีคุณภาพ มีความพร้อมในการศึกษาต่อชั้นป หนึ่ง เป็นเด็กดี มีคุณธรรม ประพฤติปฏิบัติดี เหมาะสมกับวัย โรงเรียนได้รับพระราชทานรางวัลผู้บริหารดีเด่น ผู้ช่วยผู้บริหารดีเด่น ครูดีเด่น รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา ระดับดีและดีมาก ได้การประเมินคุณภาพภายนอกรอบสอง ผลงานที่โรงเรียนอนุบาลมารดา เป็นเครื่องชี้วัดให้เห็นว่าโรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ในการจัดระดับศึกษาปฐมวัยภายใต้ปรัชญาของโรงเรียน อนามัยดี มีความพร้อม น้อมคุณธรรม